โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายเว็บ ambthai นะครับผมวันนี้เรามากับทุนที่ 2,500 นะครับผมมากับ bet ที่ 25 นะครับผมหมุน auto ไปเลยโอ้โห รอบแรกครับผม เข้า respin นะครับผม กดรอบแรกเข้า respin เลยทุกคน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม จัดไปครับผม ยังไงครับผมเลยอีก 5 ช่อง กดไปเลยครับผม รอบสุดท้ายทุกคน โอ้โห รวมทั้งหมดได้ที่ 1,500 นะครับผมมาครับผม หมุนไปต่อนะครับผม เรามากับทุนที่ 2,500 นะครับผมตอนนี้เราก็จะหมุนต่อไปเลยนะครับผม ว่ายังไงครับผมจังหวะนี้ โอ้โห จะเหลือเท่าทุนแล้วครับผม ยังไงครับผม มาเลยครับผมหมุนต่อนะครับผม จัดไปเลย โอ้เอาละทุกคน เราขอเป็นเพิ่มเบสก่อนนะครับผมจัดไปที่150จัดไปเลยครับผม ไปครับ นี่จังหวะนี้เข้า free spin มาครับผม เลือกสัญลักษณ์ขยายพิเศษเราจะได้อะไรได้ตัวใจครับผม ไปครับผมรอบแรก โอ้โห รอบสองมาครับผม จัดมาเน้นๆเลย 3,000 ครับผมโอ้โห เอาดี ไปต่อครับผม มาครับผมรอบนี้ 4,000 ไปแล้วครับผม มาอีกครับผม 4,900 แล้วครับผมจังหวะนี้เลยอีก3รอบสุดท้าย ว่ายังไง นี่ เอาดิ 5,000 แล้วครับผม รอบสุดท้ายทุกคนจัดมา เราได้ทั้งหมดมา 5,700 นะครับผมโอเคเราพอเพียงเท่านี้นะครับผมเราได้กำไรมา 4,000 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ